ไวรัสโคโรนาหรือที่เรียกกันในปัจจุบันว่าโควิด-19 ตามการนิยามขององค์การอนามัยโลก WHO ได้แพร่ระบาดเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2562 โดยมีศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของโรคอยู่ที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย สาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อนจะแพร่ระบาดไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลก และกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ต่างๆ เช่น สายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อินเดีย เป็นต้น จนทำให้ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากกว่า 163 ล้านคน มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกประมาณ 5 ล้านคน และในมีแนวโน้มที่จะมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากผลกระทบที่กล่าวมา หนึ่งในนั้นคือปัญหาในด้านการจัดการศึกษาของแต่ละประเทศ ที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว ตลอดจนถึงความปลอดภัยของครู นักเรียน ผู้ปกครอง จนทำให้เกิดการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ๆ แทนการเปิดทำการเรียนการสอนแบบปกติ สำหรับประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของประเทศ ได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ไว้ทั้งหมด 5 รูปแบบด้วยกัน คือ 1. On-site 2. ออนไลน์ 3. On Demand 4. On-Air และ 5. On Hand โรงเรียนบ้านปางส้านเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ จึงไม่มีความพร้อมและขาดอุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ด้วยสถานการณ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนบ้านปางส้านจึงได้ดำเนินการสอนในรูปแบบ On-Air และ On Hand โดยโรงเรียนบ้านปางส้านได้มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ส่วนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Air ในรูปแบบของ DLTV นั้น เป็นการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การดำเนินงานตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ไม่ละทิ้งการเรียน มีการทบทวนความรู้อยู่ตลอดเวลา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ของเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้ ในช่วงสถานการณ์ปกติ นักเรียนโรงเรียนบ้านปางส้านส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการเรียนการสอนด้วยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และการทำใบงานใบความรู้กิจกรรมต่างๆ อยู่แล้ว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยโรงเรียนบ้านปางส้านได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2
การดำเนินงานตามนวัตกรรม การพัฒนาการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบ On-Air โดยกระบวนการพัฒนาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 4 ข 5 รอ
โรงเรียนบ้านปางส้านมีวิธีการดำเนินงานการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ได้ดำเนินการในรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม จากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน โดยดำเนินงานเป็นระบบตามวงจรเดมมิง PDCA แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนและ 5 ร่วม ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมการ Plan มีกระบวนการ 2 ร่วม คือ การร่วมคิดและการร่วมวางแผน 1. การร่วมคิด ได้แก่ การตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในชั้นประถมวัย และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบ และหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน 2. การร่วมวางแผน ได้แก่ การหาแนวทางร่วมกับทุกฝ่ายให้แก้ปัญหาเพื่อให้เกิดคุณภาพต่อผู้เรียนและสถานศึกษา โดยมีการกำหนดแผนต่างๆในการดำเนินงานของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการ ดู มีกระบวนการ 1 ร่วม คือการร่วมปฏิบัติ การร่วมปฏิบัติคือการสร้างความรู้ความเข้าใจสู่การปฏิบัติ โดยจัดประชุมชี้แจงคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ให้มีความตระหนักถึงสถานการณ์ความรุนแรงของโควิด-19 ในปัจจุบัน และร่วมมือกันพัฒนาไปสู่เป้าหมายอย่างจริงจัง ครูมีการช่วยเหลือและตรวจสอบความถูกต้องของใบงาน และใบกิจกรรมต่างๆ โดยขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่บ้าน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบงาน ใบกิจกรรม และใบความรู้ต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดแก่ตัวนักเรียน โรงเรียนบ้านปางส้านได้ดำเนินงานโดยให้ครูผู้สอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้จัดเตรียมใบงาน ใบกิจกรรม ใบความรู้ต่างๆ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนทั้ง On Air และ On Hand โดยครูเอาใจใส่กำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งก่อนเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียน โดยครูประจำชั้นของแต่ละห้องจะต้องเตรียมใบงาน ใบกิจกรรม ใบความรู้ของแต่ละวิชามอบให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อสามารถจัดการเรียนการสอนได้ด้วยตนเองที่บ้าน โดยขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้รายงานผลให้ครูประจำชั้นแต่ละระดับชั้นทราบ เมื่อนักเรียนเรียนจบไปแล้วในแต่ละวิชาอาจมีภาระงานหรือมีใบงานในชั่วโมงเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือต้องการส่งผลงานของตนเอง สามารถสอบถามครูประจำชั้นผ่านแอปพลิเคชัน LINE Group ของชั้นเรียนตัวเองได้ ในแต่ละสัปดาห์ ครูผู้สอนจะมีการสรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง โดยมีการนัดนักเรียนมารับส่งงานที่โรงเรียนในทุกวันจันทร์และวันพุธ เพื่อส่งงานและมอบหมายใบงานกิจกรรมเพิ่มเติมในทุกๆสัปดาห์
บทบาทหน้าที่ของครูผู้สอน 1. ครูมีการสำรวจอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ ครูมีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อตรวจสอบเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์สำหรับการจัดการเรียนการสอน DLTV 2. การจัดเตรียมใบงาน ในแต่ละสัปดาห์ ครูประจำชั้นจะมีการจัดเตรียมใบงาน ใบกิจกรรม ให้ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ ตารางออกอากาศของช่อง DLTV 3. การรับส่งใบงาน ครูประจำชั้นจะจัดเตรียมแบบฝึกหัด DLTV ให้ตรงกับตารางออกอากาศช่อง DLTV เพื่อให้นักเรียนสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนได้ด้วยตนเองที่บ้าน และส่งให้ครูตรวจสอบทุกสัปดาห์ 4. การติดตามการทำงานของนักเรียน ในแต่ละสัปดาห์ ครูประจำชั้นจะมีการติดตามทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ครูมีการติดตามการทำงานของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอผ่านช่องทางไลน์กรุ๊ป และเปิดโอกาสให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียน บทบาทหน้าที่ของนักเรียน 1. ในด้านการเตรียมความพร้อม ในแต่ละวันนักเรียนจะมีการจัดการเรียนการสอนตามตารางออกอากาศของช่อง DLTV และเตรียมความพร้อมโดยการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน แบบฝึกหัด หนังสือ เพื่อใช้สำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้าน 2. การรับใบงานใบกิจกรรม นักเรียนจะต้องเข้ามารับใบงานใบกิจกรรม และแบบฝึกหัด ตามวันและเวลาที่ครูกำหนด 3. การทำใบงานใบกิจกรรม เมื่อนักเรียนได้รับใบงานใบกิจกรรม นักเรียนจะต้องมีการศึกษาหาความรู้และทำใบงานด้วยตนเอง โดยมีผู้ปกครองคอยสนับสนุนและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด 4. การส่งใบงาน นักเรียนจะต้องนำใบงานใบกิจกรรมของ DLTV มาส่งตามระยะเวลาที่ครูกำหนด เพื่อครูจะได้นำมาตรวจสอบความถูกต้องของใบงาน หากไม่ถูกต้องจะได้นำกลับมาแก้ไขต่อไป
ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา เช็ค มีกระบวนการหนึ่งร่วม คือการร่วมประเมินผล การร่วมประเมินผลโดยใช้กระบวนการสอบถาม และประเมินผลการระหว่างการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ มีการประเมินผลผลิต ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน โดยรับฟังความคิดเห็นของคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ขั้นที่ 4 ขั้นสรุปและรายงาน แอค มีกระบวนการหนึ่งร่วม คือการร่วมชื่นชม ครูประจำชั้นมีการรวบรวมใบงาน ใบกิจกรรมต่างๆ เผยแพร่ผลงาน ความภาคภูมิใจของนักเรียน ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 มีการร่วมชื่นชมนักเรียนที่ทำงานส่งตามวันเวลาที่กำหนด ในกลุ่มไลน์ และมอบรางวัลในช่วงสถานการณ์ปกติ เผยแพร่ความสำเร็จในทุกๆด้านให้กับผู้ปกครองทราบ มีการสรุปสภาพปัญหา จุดเด่น จุดด้อย ที่ควรพัฒนาในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จากการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนต่อไป การดำเนินงานเพิ่มเติมในสถานการณ์การแพร่ระบาดโคโรนาไวรัสของโรงเรียนบ้านปางส้าน 1. การช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นมีการนำใบงานใบความรู้นำไปแจกตามบ้านให้กับนักเรียน ในกรณีที่นักเรียนและผู้ปกครองไม่สะดวกมารับส่งใบงานที่โรงเรียน โรงเรียนมีการสนับสนุนการให้ยืมกล่องสัญญาณโทรทัศน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ On-Air และเรียนรู้ผ่านการจัดการศึกษาทางไกล DLTV ไปพร้อมกับครูต้นทางได้ โรงเรียนมีการให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูงใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด-19 ในช่วงการกักตัว 14 วัน โดยมีการมอบของใช้อุปโภคบริโภคให้กับนักเรียน การจัดการเรื่องอาหารกลางวันและนมของโรงเรียนบ้านปางส้าน ได้ดำเนินการโดยให้ผู้ปกครองและนักเรียนมารับเงินอาหารกลางวันในทุกวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ พร้อมกับรับนมและส่งใบงานใบกิจกรรมต่างๆให้กับครูประจำชั้น 2. การให้ความร่วมมือของผู้ปกครอง ผู้ปกครองถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับครูประจำชั้น มีการรายงานผลการเรียนของบุตรหลานตนเอง มีการสอบถาม การทำใบงานต่างๆ ผ่านช่องทางการติดต่อ ควบคุมดูแลการทำใบงานใบกิจกรรมของนักเรียนอย่างใกล้ชิด
จากนวัตกรรมการเรียนรู้ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้วางไว้ และหวังว่าสถานการณ์โควิดจะทุเลาลง และทำให้โรงเรียนเปิดทำการสอนได้ตามปกติ